รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ห้องเรียนเรื่องลาว
ใกล้จะฮอดเวลาเฮียนแล้ว อีกสองคนนั่นปานใดสิมานี่
เดี๋ยวมาค่ะอาจารย์ฝ้ายบอกเขาเมื่อตะกี้แล้วค่ะ
อ๋อฝ้ายเดี๋ยวตามหมู่มาแน่เด้อเพราะว่าอาจารย์จะได้เฮียนเลย
ได้ ได้ค่ะเขากำลังมาแล้วค่ะ
อืม อืมถ้าจะใส่ไม่พอ ฝ้ายฝ้าย
หืม
หยิบแก๊สให้หน่อย
ฮะแก๊สให้หยิบอะไรอะดูแปลกๆก็มีแค่โต๊ะเก้าอี้กระเป๋า
ก็แก๊สอะไม่รู้จักหรอ
แก๊ส
แก๊สอะแก๊ส
อาจารย์สวัสดีครับ
สบายดี
แก๊ส
อ่าเตรียมเตรียมเตรียมไปนั่ง
เอาไม่เป็นไรต้าต้าเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งนั่งหยิบแก๊สให้เราหน่อย
เดี๋ยวนี้กล้าใช้ฉันยกถังแก๊สเลยเหรอ
แก๊สเอามาทำอะไรทำกับข้าวเหรอ แก๊สจะเล่นอะไรแผลงๆอีกเหรอ
โอ้ยไม่ได้เล่นอะไรแผลงๆก็แค่แก๊สอะ
ถ้าหิวก็ลงไปซื้อขนมปังโรงอาหารนู่นไป
จริงถ้าเบอร์ขนาดเนี้ยออกไปหาอะไรกินเลยไป
ใช่ใช่ใช่ออกไปเลยไป
โอ้ยจะเล่นใหญ่กันไปไหนฮะฉันแค่หยิบแก๊สให้เนี่ยมันหยิบให้หน่อยไม่ได้หรือยังไง
โอ้ยเท้าแก๊บเจ้าคือมาเล่นใหญ่แท้เพียงแค่เอากองแก๊สนี่มาซื่อๆนี่นะ
เดี๋ยวนะคะ
เอาเอานี่นี่เอาไป
อาจารย์อาจารย์มีความลับอะไรกับแก๊ปอะคะแก๊สกล่องคืออะไรไม่เข้าใจค่ะ
เมี่ยง โอ้ยบ่ได้มีความลับอย่างดอกลาวหันเล่นใหญ่เกินไปแก๊สในภาษาลาวนี่แปลว่ากอง
ฮะ
ฮะ กล่องกระดาษเห
กล่อง
กล่อง
รอ
แม่แล้วกล่องกระดาษบ่แม่นแก๊สหุงต้มที่น้องๆเข้าใจสับสนกันนี่เราเล่นใหญ่ขนาดนี้นะ
อ้าว ก็พูดอยู่ว่าแก๊สแก๊สแก๊สใครจะไปรู้
เออ
ใครไปเข้าใจอ่ะ
ว่าแก๊สคืออะไร
เดี๋ยวเอาไว้ห่อตอนหลังเลิกเฮียนก็ได้เอาไว้ห่อเครื่องตอนหลังเลิกเฮียนก็ได้
ได้ เห็นไหมห่อไม่ทันเลยเนี่ย
เออ เพราะว่าเดี๋ยวจังหน่อยก็สิได้ชั่วโมงเลิกลิ้นแล้วเรามาเฮียนกันก่อนอ่ะเดี๋ยวมื้อนี้อาจารย์จะพาน้องๆไปเฮียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์เนาะซึ่งมีคำศัพท์พ่อค้าแม่ค้าและก็ร้านขายเครื่องย่อยกันเนาะ
แค่ฟังก็อยากรู้แล้วค่ะ
แม่นแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะพาน้องๆไปเฮียนในช่วงคำศัพท์กัน
สับ ได้เลย
เนาะ
ไป
ห้องเรียนเรื่องลาว
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาช่วงคำศัพท์กันเนาะ
ได้
เนาะหลังจากหลังจากที่เราได้เรียนเกี่ยวกับความหมายไปแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะพาน้องๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์เดี๋ยวให้น้องๆอ่านตามอาจารย์เนาะคำศัพท์ทำอิฐอ่านว่าพอค้า
พ่อค้า
พอค้า
พ่อค้า
อ่าคำที่สองเมค้า
แม่ค้า
เมค้า
แม่ค้า
เมค้ามีความหมายว่า
แม่ค้า
แล้วพ่อค้ามีความหมายว่า
พ่อค้า
ได้ถูกต้องอ่ะ
อุ้ยยากจังคุณครู
มีพ่อค้าแม่ค้าแล้วลูกค้าล่ะคะ
โอ้นี่นี่นี่กำลังที่สอนนี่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 เนาะคำศัพท์ต่อมาก็คือ
อ่ะ
ลูกค้า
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 อ่าลูกค้ามีความหมายว่า
ลูกค้า
อ่ามันจะบ่ต่างกันหลายเนาะกับภาษาไทย
ใช่
เนาะมันจะมีแต่
อาจารย์ครับ ถ้ามีลูกค้าแล้วก็ต้องมีลูกน้องเพราะว่าเดี๋ยวช่วยขายไม่ทันครับ
เออจริง
นี่นี่กำลังสีว่าวได้ดีนะเท้าตา นี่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 คำนี้เลยเนาะคำนี้อ่านว่าลูกน้อง
ลูกน้อง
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 แปลมา
ลูก
ลูกน้อง
อ่าอ่ะยังมีอีกยังมีอีก มีคำว่าห้านขายเครื่อง
ห้านขายเครื่อง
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 ขายเครื่องแปลว่าห้านแปลว่าร้าน ขายเครื่องแปลว่า ขายของ
อ๋อ เครื่องแปลว่าของ
เมียนแล้ว ดังนั้นสองคำนี้เอามารวมกันก็คือห้านขายเครื่องแปลว่า
ร้านขายของ
โอเค
แล้วทีนี้ถ้ามีร้านขายของแล้วไฟชอบแบบ F รัวๆค่ะคือ
อืม
F น้อยๆ มันไม่จุใจ ขอแบบเหมาเหมาๆแบบ
รวย
ซื้อร้านเยอะๆ ใช่รวยรวย
ยกเป็นห้านเลยบอก
ใช่ค่ะซื้อเยอะๆเหมาเหมา
ยกเป็นห้าน เบิ่งกันเด้ออ๋อนี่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 
เออ
ถ้ายกเป็นห้านมันก็จะมีคือกันได้เนาะภาษาลาวบอกว่าห้านขายยก
ห้านขายยก
อืมขายนี่แปลว่าขายออกไปเลย แต่ถ้าสมมติน้องฝ้ายที่อยากซื้อหลายๆ F รัวๆนี่ก็เจ้าเอิ้นว่า
ค่ะ
ซื้อซื้อยก
ซื้อยก
ซื้อยก
เออซื้อยกแปลว่าซื้อเหมาเป็นโกดังเป็นหลายๆเลย
ของ
เอาไปขายส่งเลย
เออ
เยอะ
เนาะแต่ว่าอันนี้มันเป็นอนาห้านห้านที่จำหน่ายขายยกไปเนาะ
ค่ะ
อ่ะอ่านอีกรอบหนึงห้านขายยก
ห้านขายยก
ขายยกก็คือ
ขายส่ง
ขายส่งโอเคอ่ะอีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่งห้านขายย่อย
ห้านขายย่อย
ย่อย
ย่อย
เออย่อยแปลว่า ย่อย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 
ย่อย
อ๋อขาย
แปลเป็นภาษาไทยว่าจังไหน
ร้านขายของปลีก
เออ
อ่า
ขายของปีกก็ได้เนาะหรือว่าเออมันมีอีกคำหนึ่งอ่ะเราเคยได้ยินอย่างซ้ำๆห้านซ้ำ
เรา
ของชำ
ร้านขายของชำ
อ่าก็ได้คือการขายปีกก็ได้ขายของซ้ำก็ได้ ภาษาลาวบอกว่าขายห้านขายเครื่องย่อย หรือว่าขายย่อยก็ได้เนาะโอเค มีคำนี้อีกอ่ามีคำนี้อีกเนาะอันนี้อ่านว่าขนเครื่อง
ขนเครื่อง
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 ขนเครื่องแปลว่าหยัง
ขนของ
ขนของ
เพราะเครื่องแปลว่าของ
เครื่องแปลว่าของ
อาจารย์ครับอาจารย์
เออเออเออ
แล้วพอมีของแล้วมันก็ต้องส่งใช่ไหมครับอาจารย์ขนส่งล่ะครับ คืออะไร
ขนส่ง
ครับ
ภาษาลาวก็เอิ้นขนส่งคือกัน
อ๋อ ขนส่ง
นี่นี่นี่อุ้ยอาจารย์ก็ลืมเบิ่งในกระดานเขียนไปก็ลืมเนาะอ่ะนี่นี่นี่ขนส่ง
ขนส่ง
อ่าขนส่ง
ขนส่ง
อ่าขนส่งคือกันเลยกับภาษาไทยมีความหมายคือกันเนาะอ่ะตัวสุดท้าย ตัวสุดท้าย อาจารย์ต้องนั่งดีบอนี่อ่ะนั่งอ่ะย้ายเครื่อง
ย้ายเครื่อง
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 เออเขาต้องขึ้นหูดังไหนย้ายเครื่อง
ย้ายเครื่อง
ย้ายเครื่องแปลว่าย้ายของเนาะอันนี้ก็คือคำศัพท์ที่เฮาใช้เกี่ยวกันกับพ่อค้าแม่ค้าหรือห้านขายเครื่องย่อยของจำในภาษาไทยเนาะน้องๆได้ฮู้คำศัพท์กันไปหลายแล้วเนาะเดี๋ยวเขาจะมาเป็นช่วงช่วงประโยคน่าสนใจกันเนาะ
ได้เลยค่ะ
โอเคไป
ห้องเรียนเรื่องลาว
อ่ะน้องๆ หลังจากที่เราเฮียนคำศัพท์ไปแล้วเนาะเดี๋ยวอาจารย์จะพาน้องๆมาเฮียนฮูประโยคกันเนาะช่วงประโยคซึ่งประโยคที่เราจะเฮียนเมื่อกี้นี่นะที่เว้าไปเนาะก็คือเดี๋ยวอาจารย์จะพาเว้าเนาะห้านขายเครื่องย่อย
ห้านขายเครื่องย่อย
มีแก๊ส
มีแก๊ส
รู้จักแก๊สบอแก๊สคือ
รู้จักแล้วค่ะ
มีแก๊สเจียเหลือไส้เป็นจำนวนหลาย
มีแก๊สเจียเหลือใช้เป็นจำนวนหลาย
โอเค อีกรอบหนึ่งห้านขายเครื่องย่อย
ห้านขายเครื่องย่อย
มีแก๊สเจียเหลือไส้เป็นจำนวนหลาย
มีแก๊สเจียเหลือใช้เป็นจำนวนหลาย
แปล แปลเบิ้ง
ร้านขายของชำ
ห้านขายเครื่องย่อยแปลว่า
ร้านขายของชำ
อ่ามีแก๊สเจียแปลว่า
มีกระดาษ
เออแก๊สแปลว่ามีแก๊ส
กล่องกระดาษ
แก๊สแปลว่ากล่องกระดาษเจียเจียก็คือนี่เดเจียเจียก็คือนี่
กระดาษ
เจียคือกระดาษ
อ่าเจียนี่คือเจีย
แก๊สคือกล่อง
กล่องกระดาษ
อ่าแก๊สเจียเหลือไส้เป็นจำนวนหลาย
มีกล่องกระดาษเหลือใช้เป็นเยอะๆเลย
เออแปลรวมกันเลย
ร้านขายของชำมีกล่องกระดาษเหลือใช้จำนวนมาก
ว้ายเก่งละได้นี่นะ
แน่นอน ได้เลยนะอันนี้ ทีนี้ค่ะอาจารย์ช่วงนี้ถ้าใครก็เป็นแม่ค้าการสวมบทเป็นแม่ค้าบ้าง อยากจะแบบแนะนำตัวกับลูกค้ามันมีวิธีการพูดแนะนำตัวยังไงได้บ้างคะ
อ๋อเขาก็จะบอกว่าค่อยเป็นแม่ค้าค่อยเป็นแม่ค้าห้านของค่อยอยู่หน้าตลาด
โอ้ยขอพูดตามค่ะอาจารย์
ค่อยเป็นแม่ค้า
ค่อยเป็นแม่ค้า
ห้านของค่อยอยู่หน้าตลาด
ห้านของค่อยอยู่หน้าตลาด
อ่าค่อยเป็นแม่ค้า
ค่อยเป็นแม่ค้า
แปลว่า
ฉันเป็นแม่ค้า
เออห้านของค่อย
ร้านของฉัน
ร้านของฉัน
อ่าร้านของฉันอยู่หน้าตลาด
อยู่หน้าตลาด
อ่าก็จะแปลกันแบบง่าย ๆ แบบนั้น แปลความเข้ากันก็คือ ฉันเป็นแม่ค้า ร้านของฉันอยู่หน้า
ตลาด
ตลาดเนาะอันนี้ก็จะง่ายๆ สบายๆไปเนาะแล้วก็ยังมีอีกคำหนึ่งเนาะเอาคำสุดท้ายประโยคสุดท้ายกันแล้วกันเนาะก่อนที่เราจะจากกันไป
ได้ค่ะ
เนาะก็คือค่อยกำลังซอกหาห้านขายเครื่องย่อย
คอยกำลังซอกหาร้านขายเครื่องย่อย
เอาอีกรอบหนึ่งค่อยกำลังซอกหาห้านขายเครื่องย่อย
คอยกำลังซอกหาร้านขายเครื่องย่อย
ซอกหา
ซอกหา
เออซอกหาแปลว่า กำลังหา
อ๋อ
เออ
ซอกหา
เมนภาษาลาวเอิ้นว่าซอกหา ฉะนั้นแล้วก็จะแปลว่าค่อยกำลังหา ร้านขายเครื่องย่อยเนาะเพราะว่าในประเทศลาวนี่นะน้องๆห้านขายเครื่องย่อยนี่หลายขนาดเลย ทั้งห้านขายเครื่องย่อย ทั้งขายเครื่องยกนะดังนั้นแล้วมันหลายพอมันหลายมันก็จะติดกันหลาย
ก็ต้องมองหา
ซอกเลยต้องไปซอกคำว่าซอกในภาษาลาวนี่คือ เออซอกนี่หมายถึงเหมือนกับไปค้นหา เนาะไปซอกหาเจียให้อาจารย์แน่ซอกกล้องมาให้อาจารย์แน่กล้องให้นะเนาะเอาไปใส่แล้วเจ้าก็เอามาส่งอาจารย์น้ำพร้อมเด้อสินะอ่ะน้องๆ มีอย่างที่สงสัยอยากจะถามอาจารย์บอ
มีค่ะ ขออีกหนึ่งคำถามค่ะอาจารย์
เออเออว่ามา
ถ้าจะบอกว่าร้านขายของชำร้านนี้เนี่ย
อืม
มีขายแชมพูหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ จะพูดยังไงคะอาจารย์
ห้านขายของซ้ำห้านนี้อ๋อในภาษาลาวมันจะว่าจังซี่เนาะห้านขายเครื่อง
ร้านขายเครื่อง
ห้านนี้
ห้านนี้
มียาสระหัวบอ
มียาสระ
หัวบอ
เออแมนแมน
คือแชมพู
แชมพูแมนเอาว่าอีกรอบนึงเนาะห้านขายเครื่องห้านนี้
ร้านขายเครื่องร้านนี้
มีมีมียาสระหัวบอ
มียาสระหัวบอ
เออเนาะฉะนั้นแล้วในภาษาลาวห้านขายเครื่องแปลว่า
ร้านขายของ
ร้านขายของหรือขายของซ้ำก็ได้เนาะยาสระหัวแปลว่า
ยาสระผม
เออ หรือบางคนน่ะภาษาลาวก็เอิ้นยาสระผมก็ได้ ยาสระหัวก็ได้เขาสามารถใช้ได้ทั้งสองคำบ่ผิดเนาะใช้ได้เลยเนาะดังนั้นแล้วอันนี้ก็คือคำศัพท์ในภาษาลาวเฮาเนาะอ่ะต่อไปน้องๆมีอย่างสงสัยอีกบ่เท่าตาตาเป็นแนวไหนบ่มีบ่
ไม่มีครับเข้าใจทุกอย่าง
น้อง น้องปู่เด้
ไม่มีค่ะ
บ่มีเนาะโอเค ถ้าบ่มีแล้วชั่วโมงนี้ก็ถือว่าครบถ้วนสมบูรณ์
ได้เลยค่ะนักเรียนทำความเคารพ
เนอะ อ่ะ
ขอบใจอาจารย์
อ่ะเชิญพักผ่อนได้ อย่าลืมเอากล้องเจีย เอาแก๊สเจียไปไปไปห่อเครื่อง
ครับ
ให้มันแล้ว
เกร็ดความรู้ภาษาลาว แก๊ส ในภาษาลาว แปลว่ากล่องกระดาษ ไม่ใช่แก๊สหุงต้ม เพื่อนๆอย่าสับสนเพราะการออกเสียง คำนี้หมายความเฉพาะกล่องกระดาษเท่านั้น เช่น เวลาจะส่งของ ต้องซอกแก๊สมาห่อเครื่อง นั่นเอง
ห้องเรียนเรื่องลาว